อิงฟ้าเปิดใจ ปมโตโน่ถอนตัวจากละครย้ำเข้าใจทุกฝ่าย ไม่ตอกย้ำความผิดพลาดใคร หลังจากที่โตโน่ภาคินประกาศขอถอนตัวจากโปรเจกต์ละครเรื่องใหม่ที่ต้องประกบคู่กับอิงฟ้าวราหะท่ามกลางกระแสข่าวร้อนเรื่องความสัมพันธ์กับแฟนสาวนิชาณัฐนิชาที่กลายเป็นประเด็นใหญ่ในโซเชียลงานนี้ส่งผลให้กองละครต้องกลับมารีเซ็ตใหม่ถ่ายฉากเดิมใหม่อีกครั้ง และเปลี่ยนนักแสดงนำฝ่ายชาย ล่าสุดอิงฟ้าได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้อย่างตรงไปตรงมายืนยันว่าเข้าใจ และให้เกียรติการตัดสินใจของโตโน่เต็มที่ หนูแยกแยะได้ค่ะ เรื่องส่วนตัวของพี่เขาหนูเข้าใจ และเชื่อว่าทุกคนสามารถผิดพลาดกันได้ เพราะทุกคนเป็นมนุษย์หนูไม่ได้คิดจะตอกย้ำอะไรไม่ได้รู้สึกไม่โอเคเคารพการตัดสินใจของพี่เขาค่ะเพิ่งทราบว่าเขาขอถอนตัว ก็ให้กำลังใจเสมอ เมื่อถูกถามถึงผลกระทบในการถ่ายทำอิงฟ้าก็ยอมรับว่า ต้องแก้หลายซีนเหมือนกันค่ะและต้องปรับเคมีกับนักแสดงคนใหม่นิดหน่อย ส่วนคิวของหนูก็อาจจะมีเพิ่มบ้างแต่ไม่เป็นไรค่ะปรับได้ เพราะทุกปัญหามันมีทางออก นักแสดงคนใหม่ได้แล้วหรือยัง อิงฟ้าตอบอย่างมั่นใจว่า ได้แล้วค่ะทุกอย่างโอเคหนูเชื่อว่าฟ้าหลังฝนมันจะสดใสเสมอค่ะถึงจะต้องเปลี่ยนนักแสดงแต่ไม่ใช่ครั้งแรก เราผ่านมาแล้วหลายโปรเจกต์ สุดท้ายมันจะออกมาดีแน่นอน เพราะทุกคนตั้งใจมากสำหรับคำถามว่าก่อนหน้านี้เข้าฉากกับโตโน่บ่อยแค่ไหนเธอก็เล่าว่า เยอะเลยค่ะ เพราะพี่เขาเป็นหนึ่งในนักแสดงหลักก็เข้าใจที่ต้องกลับมาถ่ายใหม่เข้าใจเหตุผลของพี่เขาที่เลือกจะถอนตัวค่ะและเข้าใจทุกฝ่ายจริงๆ พูดได้เลยว่าอิงฟ้าแสดงออกถึงความเป็นมืออาชีพอย่างเต็มที่ทั้งในฐานะนักแสดง และเพื่อนร่วมงานพร้อมย้ำว่าทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดีและโปรเจกต์นี้ยังเดินหน้าต่อด้วยความตั้งใจเช่นเดิม